สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะ ก็มาเจอกันทุกวันนะครับ เวลา 18:30 น.นะ ก็จะมีรถมือสองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะครับ วันนี้ก็เป็นนิสสัน big m ฝาแดงนะคันนี้เป็นจอโค้งนะครับ มีแอร์นะครับพวงมาลัย power โรงงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะยังไงกดติดตามไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแบบนี้มันจะได้ทัน เพราะถ้าไม่กดบางทีผมลงไปมันไม่ทันนะ ถ้ากดแล้วเดี๋ยวผมจะส่งการแจ้งเตือนเนี่ยเวลารถเข้ามาปุ๊บเข้าไปในโทรศัพท์ของพี่ๆนะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลา ไปดูคันนี้กันดีกว่า ขอกลับกล้องก่อนนิดนึง นี่นะก็ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เดี๋ยวก่อนจะไปดู รถเดี๋ยวขอดูนี่นะเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับคู่มือ ทะเบียนนะครับคู่มือจดทะเบียนนะครับนี่เอกสาร ก็คือความโอนนะคันนี้นะ2541นะ นี่นะครับ นิสสัน big m นะคันนี้ ครับ นี่ครับเล่มทะเบียนนะ ภาษีครับ2565นะภาษีเต็มนะ1 มิย.2565นะ นี่ครับ นี่นะ18นี่นะ เดี๋ยวดูคร่าวๆอันนี้แม็กซิ่งด้วยนะเนี่ยนะครับเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์ครับบล29ไม่ใช่บล9299นะครับเนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เป็นปี2541นะคันนี้ นิสสัน big m ฝาแดงครับคันนี้ สภาพภายนอกก็จะประมาณนี้ อันนี้รถเขาใช้งานอยู่นะ ลุงเขาใช้งานอยู่นะรถนะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถเขาใช้งานอยู่นะคันนี้ นี่นะ โอ้สภาพสวยมากคันนี้ นี่นะ กระจกไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับ แอโร่นะกระบะนะ พวงมาลัย power ครับแอร์เย็นเจี๊ยบคันนี้ ไม่มียางอะไรนะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะ ตัวนี้ตัวปิด ฝา หลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ เปิดมาก็จะประมาณนี้ ผมดูมุมกว้างๆนะครับ ปิดสนิทนะครับ แต่ผมดูคัสซีหน่อย เลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะคันนี้นะครับ ดูฝั่งคนนั่งข้างหน่อย กระจกนะ ขึ้นลงได้นะครับไม่มีปัญหานะ กระจกขึ้นลงได้นะเบาะหลังเท่านี้นะ เบาะหลังก็ประมาณนี้ แอร์เย็นนะครับคันนี้มีเครื่องเสียงด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปลองทดลองขับกันดีกว่าไป นี่นะครับสภาพภายในนะ โอ้สภาพภายในสะอาดสะอ้านนะครับ มีจอด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 476,022 นะ มีนาฬิกาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะไป กุญแจมานะครับ ลองสตาร์ทให้เพื่อนได้ชมกันสักหน่อย โอ้สตาร์ทง่ายนะครับนี่สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ดูสักหน่อยดิ มีแอร์ด้วยมีแอร์ด้วย ได้ยินหรือเปล่านะมีแอร์แล้วเนี่ย มีแอร์ด้วยมีแอร์ด้วย โอเค นะครับ เอาเกียร์หนึ่งไปลองดูเดี๋ยวไปลองขับกันดู เอาเกียร์หนึ่งละ เดี๋ยวไปลองขับให้เพื่อนได้ชมกันนะ เป็นถนนใหญ่เลย แบบ ว่า อันนี้เป็นรถเขาใช้งานอยู่นะคันนี้นะภาษีเต็มนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกัน เข้าเกียร์ได้ทุกเกียร์นะครับไม่หลุดไม่หลวมไม่เด้งนะ ครับ ระบบไฟต่างๆไฟเลี้ยว ติดครบนะครับ แต่ดังด้วยนะครับคันนี้ เกียร์สี่ เอาได้นะครับ เดี๋ยวไปยูเทิร์นตรงนี้ แอร์เย็นด้วยนะคันนี้นะครับ ตรงนี้ฝนตกนะครับก็ขับรถกันระมัดระวังด้วยนะเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ โคลนติดล้อมาครับยาง โคลนติดยางมาโอ้เบรกอยู่ดีด้วยนะครับ ถอนเกียร์เป็นเกียร์สอง ครับ เกียร์ไม่หลุดไม่หลวมไฟเลี้ยวระบบไฟ ใช้ได้รอบขึ้นไมล์ขึ้นนะครับ ต้องให้ละเอียดหน่อยนะครับ ก็อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะผมก็พยายามทำตามคอมเมนต์นะครับนะว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากจะดูมุมไหน เดี๋ยวผมส่งในไลน์กลุ่มให้ก็ได้ครับเพราะว่าผมมีไลน์กลุ่มอยู่เนาะถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มไลน์ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้กลุ่มซื้อขายแบบนี้นะ อ๋อเลี้ยวได้ไม่ดังไม่ เกียร์ก็ไม่หอนครับเกียร์ สามเป็น เครื่องเดินเบาไม่มีสะดุดเลยนะครับ เกียร์เข้าได้ไม่หลุดไม่หลวม พวงมาลัย power นะคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์สักหน่อยครับ ก็จะพามาดูเครื่องยนต์สักหน่อยนะ ก็โอเคนะเครื่องใช้ได้ครับ ก็สำหรับนิสสัน big m ฝาแดงคันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 95,000 นะ 95,000 บาทนะครับนิสสัน big m ฝาแดงจอโค้งพวงมาลัยพาวเวอร์แอร์เย็นนะรถพร้อมใช้งานนะภาษีไม่ขาดนะ เอกสารพร้อมโอนนะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะยังไงโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาโดยตรงนะตอนนี้ลมแรงมากเลยไม่รู้เพื่อนๆ เสียงดังนะผมจะกลัวเกรงใจว่าจะรบกวนเพื่อนๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ